ซ่อมลำนู้นแล้วยังมาเจ้าลำนี้อีก หาคอนเทนต์กันจริงๆ
ไปกันจัง ไปทุกที่ที่ใจเรียกหา บนเขาหรือคลื่นลมก็ไม่น่ากลัวสักนะ ไปกันจังเก็บเรื่องราวไว้ในสายตา โลกนี้กว้างใหญ่ออกไปหาเพื่อนใหม่ว่าสวยกับฝันที่รอ
ก็บอกให้ดูดนมเมียดูดนมเมียก็ไม่ดูดไม่น่าเมื่อไม่น่าเมื่อเมื่อวานนะแคทดันโพสต์บอกมีพิรุธด้วยดิ
ตื่นเช้ามาพร้อมกระเป๋าใบเดิมแต่หัวใจมันเต้นแรงเหมือนเดิมเส้นทางข้างหน้าอาจจะไกล
ได้เวลาแยกจากกัน
แต่ใจมันบอกให้ไปไปถึงจากภูเขาสู่ทะเลไม่ว่าแดดจะร้อนเท่าไรก็ยังมีเธอ
เล่นของด้วยครับ
และฉันในเรื่องราวเดินทางของใจ ไปกันจังไปทุกที่ที่ใจเรียกหา ลุยป่าฝ่าฝนหรือนั่งเรือออกฟ้า ไปกันจังโลกใบนี้ไม่เคยไร้ค่า เมื่อเราก้าวไปพร้อมกลองคู่ใจจับภาพไว้ไม่ให้ลืมเลย
สวัสดีครับ
บางครั้งก็เจอแค่ทางลูกรังบางที่ก็ต้องพายเรือทั้งวันแต่รอยยิ้มผู้คนที่เจอ
เนี่ยแหละทีม ของผมไว้ในบ้านครับ เข้าไปเล่นในบ้านเลยครับ
ทำให้เรารู้ว่ามันคุ้มเกินใครไม่ใช่แค่จุดหมายที่สำคัญแต่เป็นเรื่องราวระหว่างทางนั้น ที่เติมเต็มใจให้เรายังฝันและอยากไปต่อไปกันจัง
ล่องเรือหารักสักคน อ้าว มาอีกลำนึงแล้วครับ
ไปกันจังไปทุกที่ที่ใจเรียกหาจนภัยไปด้วยกันทุกเวลา
แข่งกันแล้วเห็นเปล่าโอ้
ไปกันจัง
เห็นเปล่า
โลกใบนี้มีค่ามหาศาล
ข้างหลังก็เรือรบเนี่ย
เมื่อเราก้าวไปพร้อมความฝัน อย่ารอช้า
ก็เรือรบเนี่ย
ไปกันจัง
ฮะ วันนี้เขาเปลี่ยนชื่อทริปใหม่เป็นทริปเรือโยง สวยจริง อุ้ย อะไรวะ อือ แต่ตัวเล็กแน่เลย เฮ้ย โอ้ยปลาแดง โอ้ย อึ๊บ
ตักน้ำเลยดิ
ใสกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้ตู้มันมาขอรูป รถตู้อยู่ แป๊บนึง ไอ้ตู้มันมาขอรูปรถกำลังส่งให้มัน
ตัวอะไรเอ่ย ว้าย ตัวต้อยเดียว ปลาแดง
เฮ้ยถามจริงทำไมแรงเยอะจังวะ
เอา เอา เอาเอาเฮียหลุด โอ้โห ดูดิ โอ้ย ดูดิ หนึ่งโอ้เฮียติดแล้ว โอ้สามตัว เออ แล้วจะเอาออกยังไงนะแบ็คอ่ะเอานะแบ็คถ่ายก่อน
ไม่ได้
ถ่ายดิ ตัวใหญ่ เออ แล้วจะเอาออกยังไงนะแบ็คอ่ะเอานะแบ็คถ่ายก่อน
ไม่ได้
ถ่ายดิ ตัวใหญ่ เออ เก่าเก่าเฮ้ย กูด
ใช่เหรอ
ใช่
หายแล้วกูรวยแล้ว
โอ้ย อะไรเอ่ย ไม่ ปลาทรายแกเออ เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวอะไรอะ เนี่ย เหมือนปลาตีนเลย เว้ยเอ๊ะ โอ้ย ปลาทรายแดง โอ้ ปลาทรายแดง ว้าว ไซส์ไม่ใหญ่เลย โอ้ย ปลาทรายแดง โอ้ ปลาเจ๊เอ๋อุ้ย เอ้ย ฮะ เนี่ย โอ้โห ปลา ยังยังยังน้ำขึ้น เนี่ย โอ้โห ปลา ยังยังยังน้ำขึ้นสุดนู่นเลยมืดเลยพี่ หลังนะ แอบอยู่สักสิบปี เฮ้ยเราต้องมาอยู่แบบว่าปลูกกระต๊อบเล็กๆก่อน เฮ้ยสมอเอาไม่อยู่เนี่ยนะแบ็ค